สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนกลับมาพบกันกับหนิงแล้วนะคะ ในช่อง Isaan In America ค่ะมื้อนี้ค่ะหนิงได้ก๋วยจั๊บสู่พี่สู่น้องกินเด้ออยากกินก๋วยจั๊บมื้อนี้อยากซดร้อนๆค่ะพี่น้องเอ้ยพอตะฟื้นหลายมื้อหลายเว็นมื้อนี้พอตะมีแรงสบายดีแม่ทุกคนนะคะเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้พ้อกันหลายมื้อเอ้ามื้อนี้แม่ม่านกลับมาแล้วเด้อมามากินซดก๋วยจั๊บร้อนๆกินนำกันร้อนๆอืมคืออยากกินอันต้มก๋วยจั๊บใส่โครงไก่อืมมันเป็นจั่งซี้ล่ะแล้วแต่มื้อ <laughs> ซุมื้อนี้ โอ้ย เอามาซิม โอ้ยแซ่บไปซื้ออั่นเส้นมาจากร้านเวียดนามมามาบ่เว้าหลายห่างกินคือเก่าใส่ตะเกียบเด้อมื้อนี้ อันนี้มีตูดไก่นำค่ะ ตูดไก่ก็มีเด้อใช้มือถืออัดเด้อมื้อนี้วิน <laughs> บ่ค่อยมีแรงอืมแซ่บหนังไก่ <coughs> อันนี้มันเป็นพริกเผาเลยแดงๆใส่น้ำมันพริกเผาเข้าไปเด้อแซ่บแซ่บค่ะอยากกินเมนูแห้งมื้อเมนูนี้แห้งมื้อนี้โอ้เลิศก๋วยจั๊บอุบลเนาะบ้านเราสมัยเรียนอยู่สารคามแซ่บแซ่บ มันต้องใส่หมูยอก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้คือกินอยากอยากกินโครงไก่พี่น้อง เลยใส่โครงไก่ แซ่บ มาเด้อมากินก๋วยจั๊บนำกัน แทะซี่โครงไก่มันแซ่บ ต้มเส้นใส่ซี่โครงไก่ก็แซ่บเดะเนาะ อืมเลิศ ตูดไก่ อืม ตูดนุ่มมาก ผู้ใดบ่กินตูดไก่ก็สิ อืมจะมากินอิหยังเนาะก็สิว่าเด้อ แซ่บคัก อยู่นี่อยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดกินเองเด้อพี่น้อง กินอยากกินก๋วยจั๊บถ้วยเดียวก็ยังต้องได้ต้มกินเอง มันก็มีขายอยู่ตามร้านอาหารไทยแต่ว่า บางพื้นที่มันก็บ่ได้มีร้านอาหารไทยแบบที่มันขายเมนูที่เราอยากจั่งซี้นะ ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็ขายแต่แบบผัดไทยต้มยำอิหยังไปจั่งซั้นแบบเบสิกเบสิก โครงไก่นี่บ่แม่นว่าเอามาเฮ็ดซุปอย่างเดียวแซ่บเดะ หมักแล้วก็ทอดเนี่ย อื้อ แซ่บคือกัน แซ่บกว่าเนื้อไก่ทอดอีก มันมีแนวให้แทะมัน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  กินไปแทะไป นัวๆเนาะ อื้อ เบิดเมี่ยง คันผู้ใดหาเส้นก๋วยจั๊บบ่ได้ก็ เอาเส้นอูด้งก็ได้เด้อพี่น้องคันอยากกินเนาะ เส้นอูด้งของญี่ปุ่นนั่นนะมันก็สิหาง่าย คันผู้ใดอยู่ต่างประเทศว่า หรือว่าท่านผู้ใดอยู่เมืองไทยอยากลองเส้นอูด้งก็ ลองเด้อพี่น้องแซ่บคือกัน เส้นอูด้งของญี่ปุ่นน่ะ มันต้องใช้มือจับเดะเนาะ สิแซ่บแทะตีนเอ้ยแทะอันกระดูกไก่ ในหม้อก็ยังอีกเด้อนี่ค่ะ ในหม้อก็ยังเหลือ ตอนไปซื้อเส้นอูด้งอะ <coughs> ไม่บ่แม่นเส้นก๋วยจั๊บ ไปตอนหิว ซื้อมาสองห่อ ย้านเจ้าของบ่อิ่ม ต้มห่อเดียวเต็มหม้อ <laughs> ยังเหลือห่อหนึ่งบัดทีนี้เฮ็ดจั่งใด สิบ่ได้เอาใส่อั่นช่องฟรีซเอาไว้ติ จักสิกินอีกมื้อใด มันเป็นเส้นสดนั่นนะค่ะ อย่าไปซื้อแนวกินยามหิว <laughs> มันเป็นจั่งซี้ล่ะ มันสิซื้อหลายเกินความจำเป็น ซี่โครงไก่ก็สิไปแทนนอกรอบดอก มันตอนใหญ่โพด มันต้องจกลงไป อืมแซ่บ อืมนอกรอบนอกรอบ ไม่ต้องใส่มือ ไปแล้วค่ะพี่น้อง อิ่มแล้ว กินแซ่บๆไปนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ต้มก๋วยจั๊บเด้อค่ะใส่ใส่ซี่โครงไก่เด้อ อยู่อยู่ดีมีแฮงทุกคน แล้วก็พ้อกันกับหนิงคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ